สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว HU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ และในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเด็กๆตัวเล็กๆค่ะที่พลังไม่เล็กแน่นอนกับงานหาดใหญ่โอเพ่นเทควันโดแชมเปี้ยนชิพ 2012 ครั้งที่ 2 ค่ะ ในวันเสาร์ที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะศูนย์กีฬาของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่คึกคักเป็นอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆเหล่าบรรดากองเชียร์รวมถึงโค้ชฝึกสอนทำไมนั่นแหละคะ ก็เพราะเขามีการแข่งขันหาดใหญ่โอเพ่นเทควันโดแชมเปี้ยนชิพ 2012 ครั้งที่ 2 ค่ะ โดยมีคุณถาวรเสนเนียมนี่ค่ะเป็นประธานเปิดการแข่งขันและมอบของที่ระลึกให้กับผู้มีเกียรติและผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เป็นการแข่งขันเทควันโดเยาวชนนะคะโดยแบ่งเป็นรุ่นต่างๆซึ่งนักกีฬาตัวน้อยก็มาจากทั่วประเทศรวมแล้วกว่า 30 ทีมกันเลยค่ะหรือว่าประมาณ 700 คนโอ้โหเยอะไหมล่ะคะคุณผู้ชม ส่วนบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะว่าจะคึกคักแค่ไหนเหล่าบรรดากองเชียร์ต่างก็ส่งเสียงกันอย่างชนิดว่าไม่จบเกมก็ไม่เลิกเชียร์แน่นอนค่ะ
เล่นเทควันโดมา3 ปีแล้วค่ะ ก็ตอนแรกไม่ได้จริงจังอะไร แล้วก็พอเรียนมาสักพักก็รักเทควันโดค่ะ ก็เลยเล่นต่อเลย เทควันโดมีประโยชน์เพราะสามารถใช้ในการป้องกันตัวค่ะ แล้วก็เหมือนหนูเลือกเรียนนี่หนูก็สามารถนำไป เรียนต่อศึกษาหรือไป ฝึกไปเพื่อติดทีมชาตินะคะ
เราก็ได้เห็นถึงความสามัคคีของน้องๆกันแล้วพูดได้คำเดียวว่าน้องๆเก่งมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะเราก็ได้เห็นว่าเยาวชนรุ่นใหม่มีความสามารถมากมายสมกับที่จุ๊บบอกไหมล่ะคะว่าตัวเล็กแต่พลังไม่เล็กแน่นอนค่ะใครจะรู้นะคะว่าเด็กๆในการแข่งขันนี้อาจจะเป็นนักเทควันโดทีมชาติในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ
แนวโน้มว่าเยาวชนไทยในกีฬาเทควันโดเนี่ยจะเป็นไง ผมเนี่ยมีความคิดอยู่อย่างเชื่อมั่นอยู่อย่างว่ากีฬาเทควันโดเนี่ยเป็นกีฬาสำหรับเยาวชนจริงนะ ตลาดเทควันโดที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ใหญ่น้อย ส่วนใหญ่ที่อยู่ได้เพราะว่ามีเด็กเยาวชนเข้าไปเรียนกัน สร้างขึ้นมาจริงๆจากเด็กจากเล็กเลยบางอย่างเขาต่อยอดกันเทควันโดนี่เริ่มเลย ครูกับเด็กเนี่ยอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กๆเลย5 ปี10 ปี15 ปีแล้วก็อยู่กันไปตลอดยาวนานเลย รู้นิสัยใจคอกัน ถ้าอยู่ตลาดตรงนี้ยังไงผมว่ากีฬาเทควันโดไม่ตก แล้วก็ไปได้เรื่อยๆตราบใดก็ตามถ้าเรายังมี การแข่งขันเทควันโดในโอลิมปิกอยู่ อันที่หนึ่งนะโอลิมปิกยังมีอยู่อันที่สองเอเชียนเกมมันมีอยู่แล้ว ซีเกมมันก็มีอยู่แล้ว แต่ถ้ามีโอลิมปิกอยู่ ตลาดเทควันโดไม่ไหวไม่ไหวนักศึกษา ฝึกนะครับถ้าเกิดอยู่สายครูหรือวิศวะสถาปัตย์อะไรก็แล้วแต่มีเทควันโดเข้าไปเสริมเนี่ยเป็นเสน่ห์นะ สำหรับกีฬาเทควันโดเนี่ยนะครับมันเป็นกีฬาที่ มีจังหวะลีลาที่สวยงามท่าเตะที่สวยงามโดยเฉพาะนักแสดงใครเป็นนักแสดงในวงการมายาเมืองไทยเนี่ยก็ ความสามารถพิเศษอะไรก็จะบอกว่าเทควันโดแล้วทำไมเขาถึงเลือกกีฬานี้เป็นกีฬาประจำตัวเขาเพราะว่าเสน่ห์ของมันก็คือ มันไม่จำเป็นต้องต่อสู้จริงแต่ว่ามีท่าลีลาที่สวยงามเป็นการสร้างเสริมบุคลิกภาพเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัย หาดใหญ่ นะครับฝึกไว้ก็ดีนะ มันก็ไม่เกิด สิ่งที่ จะไม่เป็นประโยชน์อะพูดง่ายๆไม่เป็นประโยชน์มีแต่เป็นประโยชน์เราใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์กับสุขภาพของเราเองแล้วเราก็ อาจจะนำสิ่งนี้นอกจากจะไปสอนเด็กไปสอนแฟนไปเกิด เป็นนักกีฬาทีมชาติหรือว่าไปเป็นครูบาอาจารย์ในการสอนเป็นกิจกรรมพิเศษเป็นงานอดิเรกได้ ก็ฝากเรียนเชิญว่า นึกถึง กีฬาก็นึกถึงเทควันโดด้วย
รายการรอบรั้ว HU ก็หมดเวลาลงแล้วในครั้งต่อไปจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เธอมันใจร้ายจังมาทำสะใจฉันพังฉันไม่ทันระวังเลยถูกเธอนั้นโยนทิ้งไปความรักฉันที่มีถูกเธอมาทำย่ำยีใครช่วยฉันทีโดนอย่างนี้ฉันเลยเพี้ยนไป ยืนก็ยังไม่ตรง